กิจกรรมสืบเสาะอิสระ โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่อง มดในโรงเรียนของฉัน ผมชื่อเด็กชายบวรวุฒิ เรืองเจริญ ชื่อเล่นน้องเป๊กครับ กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านสารจอดเก่าครับ
นี่พวกเธอสงสัยนิทานมดที่เราดูเมื่อกี้ไหม
สงสัยสิ เราก็สงสัยว่ามดมีกี่ขา เป๊กเป๊กเป๊กเราสงสัยเหมือนกันว่ามดมันมีกี่ชนิด เป๊กแล้วก็สงสัยมดมีร่างกายเหมือนเราไหม
มีแต่คนสงสัยเกี่ยวกับข้อมูลแล้วเราก็จะไปหา ข้อมูลมาจากไหนนะ
งั้นเราก็ไปถามครูสิ ป้าป้าเราไปกันเถอะป้าป้าเราไปกันเถอะ มดมีกี่ชนิด
อู้มดมีหลายชนิดมากมากเลย ที่เราสังเกตเห็นใช่ไหมคะที่
ใช่
ใช่
เราเคยเห็นมีอะไรบ้างมดอะไรบ้าง
มดไฟ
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 มดด
มดแดง
มดดำ
ำ มดแดง
มดแดง มดอะไรอีกมดคันเคยเห็นไหมที่มันกัดแล้วมันคันๆอ่ะ
มดคันไฟ
อ่า แล้วมดนี่อาศัยอยู่ที่ไหนบ้าง
อยู่ในป่า
ในป่าก็ได้ในบ้านเราก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า แล้วมดนี่มีลักษณะนี้นักเรียนจะมีเห็นนักเรียนเคยเห็นปากมดไหมเคยเห็นลำตัวมดไหมมันตัวเล็กมากเลยใช่ไหมลูก
เออ
ใช่
อ่า ตัวเล็กมากเราไม่สังเกตเห็นได้ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
อ่า
มดแดงมดแดงกับมดไฟ
อ่า มดแดงกับมดไฟลำตัวของมันจะเป็นป้องๆใช่ไหม
ใช่
อ่า ปากมันก็จะเป็นแหลมๆหัวจะเป็นแหลมๆใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
จากที่ผมไปสำรวจมดในโรงเรียนผม มดมีหลายชนิด มดดำ มดตะนอย มดละเอียด มดคันไฟ มดแดง มดมีตาเหมือนคนแต่ว่ามีสามตา คนมีสองตา มดไม่มีแขน คนมีแขน มดมีขาเหมือนคนแต่ว่ามีหกขา คนมีสองขา มดไม่มีหูแต่ว่าคนมีหู มดมีปากเหมือนคน ขอบคุณครับ